บุหรี่ไฟฟ้า Jellybox F ส่งเคลม ไปวันที่ 10 กันยา 2022 เหล็กหลุด แล้วก็ที่ร้านเช็ค ที่ร้านโหดสัตว์เช็ค บอกว่าไม่เป็นไร ส่งกลับมาวันนี้วันที่ 21 กันยา 2022 เดี๋ยวลองมาแกะดูสินค้าดิ เพราะวันนั้นเหล็กหลุดไม่เป็นไร เดี๋ยวมาเช็ค เคลมไป 11 วันแล้ว ส่งค่าสินค้าเคลมกลับไป 55 บาท แล้วก็ส่งกลับมาใหม่ต้องจ่ายไปที่ร้านอีก 50 บาท 105 บาทละ แล้วก็อย่างนี้ ดูออก เคลมไปเคลมไป ก็จะกลับมาแบบเดิมอะ เคลมแล้ว ไม่ได้ หลุดเหล็กหลุด บอกว่าไม่หลุดอะ ยาเปียกเลย นี่ถ่ายเคลมกลับมา โหเปียกเลยอะ ไม่หลุดละ ตอนแรกเหล็กมันหลุดอะเดี๋ยวให้ดู อันนี้ไม่ได้หลุด ยาอะไรวะเนี่ย เฮ้ยดูตอนที่ก่อนส่งครีมนะ เหล็กข้างหนึ่งมันไม่มีอ่ะ เห็นยัง เหล็กในเนี้ยมันไม่มีอ่ะ แล้วไปพูดว่าไม่หลุด แล้วเนี่ยเหล็กมันมีอ่ะ แล้วตอนที่ส่งเคมอะภาพอ่ะ มันไม่มีเหล็กอ่ะ ก่อนถ่ายในไลน์ส่งก็ไม่มีเหล็กนะ รู้แล้วฮะ เหล็กหลุดไปเลย โอเค ค่าส่งเคลมไป55 บาท ค่าส่งกลับมาอีก50 บาทอะ เป็นไปได้ไงวะ ตอนที่แพ็คสินค้าส่งอ่ะ ก็ถ่ายอ่ะ ตอนที่แพ็คสินค้าส่งก็ถ่ายสินค้า ถ่ายเหล็กนะ ถ่ายเหล็กว่ามันหลุดออกไปอ่ะ ดูดิ เนี่ยหลุดออกไปอ่ะ ไม่มีอ่ะ ตอนที่เราแพ็คเคลมไปอ่ะ หลุดออกไปมันไม่มีอ่ะ แล้วเนี่ยมันกลับมามีได้ไงวะ สินค้าไม่ได้ชำรุด ทั้งที่แม่งชำรุดอ่ะ แล้วเนี่ยกลับ อย่างนี้ล่ะ กลับออกมามีเป็นปกติ แม่งผีหลอกอะวะ โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้ว เคลม